ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอมเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ <laughs> จะมาทำคลิปอะไรเดียยังไม่ได้คิดชื่อเลย ตัดเข้าช่องเลยละกัน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับแอมเองนะคะ คือ <laughs> วันนี้ก็จะมาเปิดวิดีโอแบบ ทึมๆเล็กน้อย ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ ก็ ยังไงเดีย เริ่มต้นไม่ถูก ก็คือคลิปนี้แบบไม่ได้ plan อะไรไว้เลยนะคะทุกคน ก็คืออย่างที่ทุกคนอาจจะแบบพอเดาได้จากอาการตาบวมมาก แล้วก็ ดูพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็คือวันนี้เรามีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ซึ่งมันเหมือนกับเป็นอีกมุมหนึ่งของเราที่แบบว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำลง YouTube เท่าไหร่ ใช่ แต่ก็อยากให้แบบทุกคนได้รู้ด้วยถึงมุมนี้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบอย่างช่องเรานะคะ ช่อง ammriss เนี่ย ก็คืออาจจะรู้อยู่ว่า เอ้ย เราก็ทำแบบคอนเทนต์สไตล์แบบว่า เอ้ย เป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆ ใช่ไหม แบบสดใสสนุกสนาน การเรียนหมออะไรเงี้ย หรือว่าเป็นแบบ cover เพลง หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ด้านอื่นๆ เป็นเครื่องเขียน เป็น planner ต่างๆ นะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบด้านที่เราให้ทุกคนดูใช่ไหม ซึ่งตลอดมาคนก็จะแบบรู้สึกว่าเราอะแบบสดใสมากอะไรเงี้ย หรือสิ่งหนึ่งที่คนคิดบ่อยก็คือแบบว่า เอ้ยทำไมเรียนหมอคือแบบชิลมาก ชีวิตแบบสนุกสนานชีวิตดีมากอะไรเงี้ย แล้วแบบประมาณว่า เอ้ยเรียนไม่หนักหรือเปล่าหรือยังไงแบบแบ่งเวลาเก่งมากสดใสมากถึงมาทำ YouTube ได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เรียนหมอไปด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆคือเราอยากจะบอกว่าแบบทุกอย่างที่เราลงอะคือเรื่องจริงทุกคนมันคือด้านหนึ่งของชีวิตเรา แต่แบบว่าด้านที่มันแบบไม่ได้สดใสหรือสนุกสนานนะมันก็มีเว้ยทุกคนคือแบบอย่างเราอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่เราแค่แบบอยากมาเล่าให้ฟังว่าแบบจริงๆเหมือนการทำ YouTube ไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็การเรียนไปด้วยอะเราว่ามันก็ค่อนข้างแบบมีความยากระดับหนึ่ง คือมันไม่ได้แบบดูง่ายหรือว่าดูแบบสดใสแบ่งเวลาง่ายอย่างที่บางคนอาจจะคิด หรือบางคนก็อาจจะเข้าใจเราอะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบบอกว่าทุกคนไม่เข้าใจเราหรือเราไม่ได้บอกว่าอะไรยังไงนะ อันนี้คือเราแค่มาเล่าณตอนนี้เฉยๆ ซึ่งขอโทษถ้าเราพูดไม่รู้เรื่อง คืออย่างแรกเลย เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะแบบมาทำวิดีโออะไรประมาณนี้แบบอ่านแบบร้องไห้เสร็จแล้วก็มาอ่านให้ทุกคนฟัง แต่แค่แบบเราอยากจะเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อย่างตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราก็คือเหมือน เราอะเครียดมาสักพักแล้ว เพราะว่าเหมือนตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเรียนออนไลน์ แล้วก็แบบกำลังจะมีปิดเทอมอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องมีสอบ ซึ่ง มันคือสอบสรว ก็เป็นรอบ2สอบสรวรอบ2ของเหมือนกับเขาเรียกว่า NL 2อ่ะ มันจะเป็นการสอบของแบบหมอแบบ ของทางประเทศอะไรเงี้ยมาสอบ ซึ่ง มันก็ยากเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาของแบบปี4ปี5อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องสอบให้ผ่านอะไรเงี้ย ถึงจะแบบ ไปต่อนู่นนี่นั่นได้ ซึ่งเราจะสอบช่วงปลายเดือนเมษา ก่อนหน้านั้นก็จะมีสอบของคณะอีก ปลายเดือนมีนา ซึ่งของคณะมันก็จะเป็นแบบข้อสอบคล้ายๆกัน เหมือนแบบว่าเป็นช่วงเตรียมสอบก่อน แต่มันก็ต้องผ่านเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นการสอบที่ ทุกคนฟังก็น่าจะรู้ว่ามันก็แอบเครียดนิดนึง เพราะว่ามันก็แบบคาดหวังว่าแบบเราก็ควรจะผ่านได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องอ่านหนังสือเยอะ เพราะว่าเหมือนปี4อะเราเรียนไปแล้วเราก็ต้องลืมบ้างอยู่แล้ว ปี5เราก็ต้องลืมอะไรเงี้ย ซึ่งเราอะ เป็นคนที่แบบถ้าสมมติว่าตั้งใจทำอะไรอะ เราจะแบบเหมือนตั้งใจมากกับสิ่งนั้นประมาณว่าแบบอยากให้มันออกมาดีอะไรเงี้ย ซึ่งเหมือนตอนนี้เราก็แบบแอบเครียดๆมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เราก็พยายามกดมันไว้เพราะว่าแบบเหมือนช่วงนี้เราเหมือนแบบเรียนออนไลน์ปิดเทอมอะไรเงี้ยมันก็พอมีเวลาว่างมากขึ้นใช่ปะซึ่งเราก็แบ่งเวลาไปอ่านหนังสือด้วยแล้วก็แบบ เราก็มาทำ YouTube ด้วยเพราะแบบว่าเราก็อยากจะ เหมือนเอ้ยช่วงนี้มันยังว่างมันยังไม่ได้แบบขึ้นปี6ที่มันเรียนหนักๆอะเราก็อยากแบบเฮ้ยทำคลิปไว้ก่อนอะไรเงี้ยเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวเอามาปล่อยตอนปี6นะบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันก็เป็นเวลาที่เราแบบ อยากทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันแล้วก็นอกจากการเรียนใช่ป่ะที่แบบว่าเราอ่ะ มันเป็น priority ที่หนึ่งของเราอยู่แล้วเราต้องทำให้ดี เราต้องทำออกมาให้ดีอะไรเงี้ยก็คือนอกจากเรื่องเรียนแล้วก็มีเรื่อง YouTube ซึ่งแบบ ถ้าใคร <laughs> ถ้าใครตามจริงๆอ่ะก็จะรู้ว่าแบบเราอ่ะพยายามมากเว้ยกับ YouTube แบบว่าที่ทุกคนดูอยู่อ่ะ แบบ เหมือนเราอ่ะก็พยายามที่จะทำออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคืออยากบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆอ่ะที่ดูอะเพราะว่าแบบคือมันแบบเป็นกำลังใจให้เรามากๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนปี4อ่ะมันมีจังหวะที่แบบเราจำได้เลยอ่ะคืออย่างตอนเราวนวอร์ดศัลยกรรมใช่ปะก็คือเรียนหนักมากแล้วตอนนั้นเรากำลังแบบทำ YouTube เหมือนแบบคนกำลังเข้ามาดูใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทำให้มันต่อเนื่องอ่ะซึ่งแบบเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าpriority ที่2ของเราก็คือการทำ YouTube เราอยากทำให้ออกมาดีอะไรเงี้ยเราจำได้เลยมันจะมีจังหวะที่แบบเราต้องลาวพอลาวเสร็จปุ๊บใช่ปะมีช่วงเวลาพักแบบครึ่งชั่วโมงอาจารย์ให้ไปกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็คือแบบต้องรีบปั่นจักรยานกลับมาที่หอเพื่อมาลงคลิปใส่นู่นนี่นั่นให้เสร็จแล้วเราก็ปั่นกลับเพื่อไปลาวต่ออะไรเงี้ยคือแบบมันเหนื่อยเว้ยแต่แบบมันก็มีความสุขกับการที่เราทำออกมาได้อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ยังทำอยู่มาตลอดถึงแบบมันจะเอ้ยมันมีบางช่วงที่หายไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบ ก็คือพยายามทำมาเพราะว่าแบบ ทุกคนอะคือทุกคนที่ดูหรือแบบ คนที่ตามจริงๆก็คือแบบขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์คือแบบว่า จะมีแบบคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราเยอะมากอะไรเงี้ยคือเราขอบคุณจริงๆแล้วมันทำให้แบบว่า มันเหมือนมันเพิ่ม self-esteem ของเราเพิ่มแบบกำลังใจในการทำอะไรต่างๆของเราอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละคืออยากจะบอกว่าแบบเราตั้งใจทำคลิปจริงๆนะแล้วก็พยายามจะทำมาตลอดอะไรเงี้ยซึ่ง ที่เรามาพูดคือมันอาจจะดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเราเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราอะเครียดนิดนึงเพราะว่าเราอะเหมือนอยากให้มันออกมาดีทั้งคู่ด้วยแล้วก็ เราตั้งใจแล้วก็ที่ผ่านมาคือมันก็ไม่ได้มีจังหวะเครียดตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือแบบมันก็มีความสุขกับการทำคลิปเราก็แบบดีแต่มันก็จะมีบางครั้งของชีวิตที่แบบเป็นอย่างช่วงตอนเนี้ยก็คือเหมือนช่วงประมาณว่าแบบเรา แบ่งเวลาไม่ค่อยได้มากเหมือนกับเรายัง จัดเวลาไม่ได้ดีมั้งเหมือนเรายังทำอะไรแบบไม่ค่อยถูกอะเรามีความรู้สึกว่าแบบ เราอยากให้มัน ดีอย่างที่เราคิดไปทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ก็ เหมือนมันยังตีๆกันในหัวเราแล้วเราทำให้เราแบบสับสนแล้วก็อย่างเรื่อง YouTube อย่างเงี้ย ตอนนี้เหมือนเราก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันตื้อๆอ่ะ เราบอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็ คิดแล้วไม่ออกแล้วอะก็เลยแบบว่า คิดได้ว่าแบบทุกคนแบบมองภาพลักษณ์เราในทางสดใสซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหมายถึงว่าสิ่งที่เราแบบนำเสนอคือมันก็คือชีวิตเราแต่ว่ามันแค่มีอีกมุมนึงซึ่งแบบปกติถ้าเราเครียดเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยจะมาถ่ายอะไรไว้ใช่ป่ะแต่ เมื่อกี้คือแบบ ร้องไห้กับตัวเองแล้วอยู่ๆก็คิดว่าแบบ ในเมื่อมันเป็น YouTube ช่องเราอะเราก็แค่อยากแบบ ถ่ายส่วนหนึ่งที่เป็นเรา <laughs> ให้ทุกคนดู ก็กับ YouTube เราก็คิดว่าเราคงจะใช้เวลาสักพักในการเหมือนค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆอะไรไป แต่ว่า อย่างหนึ่งคือเราไม่ล้มเลิกแน่นอน เราตั้งใจไว้แล้วว่าแบบเราจะทำแบบเท่าที่เราทำไหวจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือเราแบบเรายังชอบอยู่เรายังรักในช่องของเราเรายังแบบอยากให้มันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ขอบคุณแบบทุกคนจริงๆนะแบบเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆแล้วก็ขอบคุณแบบบางคนคือส่งข้อความแยกมาหาเพื่อให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยบอกว่าแบบเราเป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยคืออยากบอกว่า ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันอาจจะเป็นช่องเล็กๆที่แบบคนดูไม่เยอะแต่แบบ ก็เรารักช่องนี้มาก แล้วก็ ตอนนี้เราก็เริ่มมีสติมากขึ้นแล้ว แล้วเราก็มีกำลังจะไปสู้ต่อในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นั่นๆๆอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับทั้งเรื่องการเรียนด้วย แล้วก็เรื่องของงานอะไรต่างๆที่รับมา แล้วก็เรื่องของ YouTube ด้วย ก็อ่านมาถึงตรงเนี้ยอยากบอกทุกคนที่แบบกำลังเหนื่อย หรือว่าแบบ ไม่รู้จะไปทางไหน หรือแบบท้อแท้อะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าแบบ มันมีหลายคนที่เป็นเหมือนกันนะ มันไม่ใช่แค่เราหรือว่าคนที่ดูอยู่หรือใครที่กำลังเครียดอะไรเงี้ย ก็ ค่อยๆแบบอยู่กับตัวเอง แล้วก็ค่อยๆแบบลองคิดหาทางไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เราก็จะท่องไว้ว่าแบบเหมือนทุกปัญหามันมีทางออกอะไรเงี้ย บางอันที่มันคิดไม่ได้วันนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปคิดใหม่อะไรเงี้ย ก็ ถึงตรงนี้ก็คือ อยากเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเครียดอยู่หรือแบบ เหนื่อยกับอะไรสักอย่าง ก็เดี๋ยวเราจะมา สู้ไปด้วยกัน <laughs> คือแบบอะไรเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องแล้ว คือตาก็บวมมากจ้า นั่นแหละ หรือบางคนอ่านหนังสือเหนื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีท้อถูกปะ คือเราเข้าใจเลยเว้ยว่าม.6 เราร้องไห้บ่อยมาก อย่างปี1ถึงปี3ก็ร้องไห้บ้างอะไรเงี้ย คือมันก็ทุกคนมันมีความเครียดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะกับเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือด้านอะไรก็ตามของชีวิตอะ เราก็เป็นคนนึงเหมือนกัน ซึ่งแบบ นั่นแหละ เราก็แค่ต้องเรียนรู้ว่าเวลามันมีปัญหา เราก็ต้องจัดการมันให้ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ดีขึ้นแล้ว เราก็แค่อยากจะแบบอัดคลิปนี้เหมือนแบบ <laughs> เก็บไว้ดูด้วย แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเรา แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะ ถ้าใครที่แบบเครียดอยู่ก็คือให้มองมาที่เรา ยังมีเราในวันนี้เป็นเพื่อนนะคะ เราก็จะเครียดไปด้วยกัน และเราจะ แก้ปัญหานี้ไปด้วยกัน นั่นแหละ เฮ้ย พอพูดไปเรื่อยๆรู้สึกดีขึ้น ลองเทียบกับต้นคลิป ตอนนี้เรารู้สึกร่าเริงขึ้นหรือยัง <laughs> ก็ร่าเริงให้สมกับเสื้อที่ใส่อยู่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อรูปหมีน้อย ก็ ตอนนี้คือร้องไห้จนแบบปวดหัวไปแล้ว ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงไหม เพราะมีความรู้สึกว่าแบบ มันต้องเดือดแน่ๆกับการที่ร้องไห้แล้วมาอัดวิดีโออะ แต่ว่าแบบแค่รู้สึกเหมือนแบบ เขินๆอะไรเงี้ย แต่ก็แค่เหมือนอยากเก็บไว้ แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าเราก็มีมุมที่เราเครียดเหมือนกัน แล้วก็การ ทำ YouTube ไปด้วย เรียนไปด้วยอะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันต้องแบ่งเวลาเยอะ แล้วก็เสียเวลาบางอย่างไป เช่น การนอนเฉยๆ นอนดูการ์ตูน นอนดูซีรีส์อะไรเงี้ย คือเราอะ ไม่ แทบไม่มีเวลานั้นเลยอะ เพราะเราแบบว่าก็แบ่งเวลามาอ่านหนังสือ มาเรียน มาทำ YouTube อะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันแย่หรือมันอะไร เพราะว่าในเมื่อสิ่งนี้มันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารักอยู่ เราก็ยังชอบกับการทำตรงนี้อยู่อะไรเงี้ย มันแค่มีบางครั้งที่เราดาวน์ๆเฉยๆ นั่นแหละ ก็ทุกอย่างมันก็คงมีมุมนู้นมุมนี้แหละ เราก็แค่อยากบอกทุกคนว่าแบบ เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยกัน ใช่ ปวดหัวมากอะ คือเอาจริงคืองง อยู่ๆก็แบบร้องไห้อะไรไม่รู้ ตอนนี้คือแบบงงตัวเองแล้วเนี่ย คือ เขาพูดรู้เรื่องไหม เอาจริง <laughs> ก็สุดท้ายนะคะ ก็ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาดู เราขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกความเหนื่อย ทุกความพยายาม ทุกความเครียด ทุกความเสียใจ ทุกความผิดหวัง เราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน เราจะต้องผ่านมันไปได้ทุกคน ฮึบ แล้วก็ ขอบคุณทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามที่ดูอยู่ คอมเมนต์ ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อะไรเงี้ย ให้กำลังใจเรา หรือ DM มาหาเรา อะไรเงี้ย ขอบคุณมากจริงๆ แบบ ขอบคุณมากๆเลย ที่ทำให้แบบ เอ้ย ช่อง ammriss ยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืม <laughs> ยังไม่ลืมบทพูดนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง ammriss ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไว้เรา ฮึบได้ แล้วก็เรา แก้ไขปัญหานู่นนี่ เราจัดการชีวิตตัวเองปุ๊บ เราก็จะมาลงคลิปอีก อันนี้คือไม่ใช่คลิปประกาศว่าหายไปไหนนะ เพราะปกติเราก็ไม่ได้ลงคลิปสม่ำเสมออยู่แล้วใช่ไหม เฮ้ย แต่เราก็มาลงบ่อยอยู่นะ ไม่เคยขาดข้ามเดือนอะไรเงี้ย ก็ <laughs> พูดอะไรอ่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ลาไปด้วยตาบวมๆนะคะ โอ้โห แล้วหน้าสดไม่ไหวแล้วอะ <laughs> บ๊ายบาย Good night ค่ะ